ย บ่ทันไปหน้ามาหลังอยู่ <laughs> มาคอมเมนต์แบบนี้อีก หมู่เจ้าขา เฮ็ดคลิปอีหยัง เว้าอีหยังกะซ่ามนะคะ เพิ่นบ่มักกะ โอ้ จักสิว่าจั่งใดหมู่เจ้าเนาะ สิให้ไปมักสู่อันสู่อย่างมันบ่แม่นนะคะ เบิ่งเพิ่นคอมเมนต์หมู่เจ้าขา ขอบล็อกนะ เริ่มเบื่อ ว่าซั่นว่า <laughs> เอาเนาะ เบื่อกะบ่ต้องเบิ่ง เบื่อกะเลื่อนหนี หรือเจ้าก็เลือกเบิ่งนะฮะ เจ้ามักผู้ใดเจ้าก็เบิ่งผู้นั้น เจ้าอย่าใจแคบหลายนะฮะ หนูนี่เว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้าน เรื่องโตเกียว เรื่องหมอลำนู่นนี่นั่นนะ ก็เลือกเบิ่งเอา เว้าตั้งหลายคน เว้าตั้งหลายอย่าง คือบ่แม่น โอ้ย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ใหม่นะ โอ้ย เข้าใจผิดแล้วหมู่เจ้าขา ขอบล็อกนะ เริ่มเบื่อ โอ้ย แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่แล้ว เพิ่นขออิฐบล็อกหมู่เจ้าขา โอ้ย สมหญิงก็เข้าใจผิดว่าเพิ่นสิบล็อกสมหญิง บัดได้แท้เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนสร้างเฮือนบ่แล้วคือจั่งใด หรือสร้างห้องน้ำบ่แล้วนี่ ขอบล็อกนี่ <laughs> เอ้ย เข้าใจผิด หนูขอโทษนะคะ ฝากไว้นำ สงสัยเพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่แล้วหมู่เจ้าขา เพิ่นขอบล็อก <laughs> อิฐบล็อกอะล่ะ สงสัยเพิ่นพิมพ์ตกหมู่เจ้าเนาะ <laughs>